สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เฟิร์ส
ครับผมเฟิร์สอรรถพลสถิตเลิศเรืองกุลนะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเปิดตำนานพระเครื่องคนเมืองครับ รายการนี้ทำให้คุณผู้ชมรู้ลึกรู้จริงเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่พระกรุนะครับ ผมจะนำไปเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ชมกันถึงบ้านครับนะครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีในวงการพระเครื่องครับพี่ชายผมเอง นั่นก็คือพี่โอ๊ต บางแพครับสายตรงหลวงปู่หลิวครับผมวัดไร่แตงทองครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับพี่ครับพี่โอ๊ตครับเทปนี้เป็นเทปที่2แล้วนะครับที่เราได้มาพบกันได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับเทปที่แล้วเราเจาะลึกพูดคุยถึงประวัติหลวงปู่หลิว ซึ่งก็ยังไม่หมด ยังมีต่ออีก
ใช่ครับ
อันนั้นแค่น้ำจิ้ม
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่ตลาดกอบกุลครับอยู่กับพี่โอ๊ต บางแพครับอยู่ที่ตลาดกอบกุลนะครับ จังหวัดราชบุรีครับโอ้เจ้าของตลาดนี้ไม่ธรรมดานะครับพี่โอ๊ต
ใจถึงพึ่งได้ครับผม
ถูกต้องครับ เป็นลูกพี่ใหญ่ใน จังหวัดราชบุรีกันเลยทีเดียว นั่นก็คือท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ท่านสสมานิตนพอมรบดีครับผมครับนะฮะเจ้าของตลาดเป็นเจ้าของตลาดใหญ่โต นะครับ และเขาก็เอื้อเฟื้อกับวงการพระเครื่องเมืองราชบุรี หรือวงการพระเครื่องจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นอย่างดี
อย่างดีและอย่างมาก
อย่างมากนะครับ
ครับผม
วันนี้ครับเราจะมานั่งพูดคุยกันครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของ วงการพระเครื่องจังหวัดราชบุรี เมื่อวานนี้เนี่ยภายในวงการพระเครื่องเนี่ยฮือฮากันมาก เกิดปรากฏการณ์ใหม่ในประวัติศาสตร์วงการพระเครื่อง แล้วก็ทำให้ ผู้นิยมหรือผู้สะสมพระเครื่องเมืองราชบุรีเนี่ยตื่นเต้นตื้นตันกันมากเลย นั่นก็คือมีงานอะไรครับพี่โอ๊ตครับ
งานฉลองครบรอบ100 ปีเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทย
โอ้โห คุณผู้ชมฮะทำไมถึงจัดงานนี้ครับ แล้วเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวข้องไงกับจังหวัดราชบุรีครับ
ก็เหรียญพระพุทธวิริยกรจิตวัดสัตนาถปริวัติ
ครับ ครับ
คือเหรียญพระสงฆ์ที่สร้างในปี 2458 ซึ่งปีนี้เป็นปี
ครับ
2558 ครบรอบ
ครับ
100 ปีพอดี
เหรียญพระสงฆ์เหรียญแรก
เป็น เหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกที่สร้างขึ้นในประเทศไทย
อ๋อ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีของเราครับ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของชื่องานนี้และการจัดงานนี้
ใช่ครับ คือจัดเพื่อเฉลิมฉลองแล้วก็ให้ความสำคัญ
เออ ฮะ
กับเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรก
ครับ
ที่สร้างขึ้นในประเทศไทย
ที่จังหวัดราชบุรีอ๋อ
ที่อยู่จังหวัดราชบุรีของเราครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ พี่โอ๊ตเนี่ยเป็นประธานชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับผม ซึ่งที่ทำการเนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ใช่ครับ
พี่โอ๊ตอาศัยอยู่ที่นี่บ่อยไหมฮะจากหรือตลอด
อ๋ออันนี้บ้านเกิดบ้านเกิด
บ้านเกิดเลยนะครับโอ้โห
บ้านเกิดบ้านเกิดผมคนบางแพบ้านเกิดครับ
อ๋อ ครับผมอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้พูดถึงวัตถุประสงค์จากการจัดงานเนี่ยนอกเหนือจากเชิดชูเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรก ในจังหวัดราชบุรีแล้วเนี่ยยังมีตรงกับวันที่ 5 ธันวาคม
ใช่ครับ
เป็นวัน ฉลองพระชนมายุ
ครบรอบ 88 ปีเฉลิมฉลองของ
ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
อยู่ของเราก็เลยถือโอกาส
ฮะ
ให้พี่น้องชาววงการพระเครื่องทุกคนเนี่ย มาร่
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
วมแสดงความเคารพ
ครับ
ถวายพระพรเทิดทูนครับผมให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
เทิดทูน อ๋อ
เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าหน่วยงานราชการมีทำ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมครับผม
ครับ
เราก็อยากให้รู้ว่า หน่วยงานของพระเครื่องเราเนี่ย
ฮะ
ก็มีความจงรักภักดี
ครับ
ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันและก็สามารถแสดงออกให้สังคมและประเทศรับรู้ได้ครับผม
ครับ ได้รับรู้ ครับทีนี้ขออนุญาตถามครับว่าในงานเนี่ยเราทำเป็นแบบนิทรรศการ
นิทรรศการ
คุณผู้ชมฮะข้างหลังผมนะครับนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างบอร์ดนะครับอันนี้คือเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทยเป็นแบบนี้นะครับคนรุ่นลูกรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่เคยพบเคยเห็นไม่ได้รู้มาก่อนเลย
เหรียญ
ทาง ท่านประธานชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่นั่นก็คือพี่โอ๊ตบางแพแล้วก็พี่ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งก็คือพี่สถิตราชบุรี
ประธานภาค
เขต
ใช่ครับ
5นะครับผมนะครับก็เขต5ก็คุมหลายจังหวัด และเป็นแม่งาน
ก็จะมีไล่ตั้งแต่กาญจนบุรี
ครับ
ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สมุทรสงคราม
แล้วก็มีราชบุรีนี่
ครับผม
โอเคนะฮะนั่นก็คือเป็นแม่งานใหญ่ในครั้งนี้
ใช่ครับ
นะครับโดยที่ประธานการเปิดงานเนี่ยก็คือ ท่านนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยท่านพยัพคำพันธ์
นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ
นะท่าน มาให้เกียรติมาในงานเปิดงานและในงานนี้พี่โอ๊ตครับที่ตื่นตาตื่นใจมากทำให้คนมุงตู้มากเลยครับเกิดอะไรขึ้นครับ
คือนอกจาก
ท่านจะมาเปิดงานแล้ว
ได้รับความเมตตาจาก
ครับ
ป๋าพยัคฆ์คำพันธ์นะครับผมท่านมาเปิดงานให้แล้วท่านยังนำของสะสมพระเครื่องที่ท่านสะสมไว้สวยๆหายาก
ครับ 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 ฮะ
บางองค์ที่เรียกว่าเป็นองค์ครูมีหนึ่งเดียวจริงๆมาแสดงในงานนี้ให้ชาว
ฮะ ราชบุรี
ราชบุรีและก็ละแวกใกล้เคียง
และจังหวัดใกล้เคียงที่มา
ได้มาดูได้มาศึกษา
ฮะ
กันครับ
ชุดนั้นเนี่ยก็ประเมินค่าไม่ได้ครับ100 ล้านก็ไม่ผมว่าเกิน
เกิน
<laughs> ผมว่าเกิน
แน่นอนครับเกินแน่นอนครับ
เขี้ยวเสือ มีดหมอพักขันหลวงพ่อเดิมโอ้โหเยอะมากเลย
และที่สำคัญสุดๆคือพระปิดตา
ครับ สุดยอดครับ
ใช่ครับ
ทุกแบบว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังโอ้โหมาเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในงานกันก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับพี่โอ๊ตบางแพครับ
You're so unpredictable, and I have to surrender for the
Life Ford Eye Pen กรีดง่ายได้หลายลุคติดทนนาน Life Ford Paris
สีแห่งความล้ำค่า สีแห่งแรงปรารถนา สีแห่งศูนย์กลางจักรวาล ดีแคชให้ทุกสีผมสวยเป็นจริงได้ พร้อมบำรุงให้ผมนุ่มลื่นเงางาม ครีมเปลี่ยนสีผมดีแคชที่ซาลอนใกล้บ้านคุณ
Degesh.
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับโอ้โหงานคนล้นเลยแผงจรนี่เป็นร้อย นะครับแล้วก็คนเนี่ยให้ความสนใจมากนะครับที่ในนิทรรศการเนี่ยมุงดูกัน53เกจิคณาจารย์
ใช่ครับของจังหวัดราชบุรีและจังหวัดสมุทรสงคราม
นะ แล้วของจังหวัดราชบุรีและสมุทรสงครามเนี่ยไม่ใช่พศแบบว่า2530นะครับ ลึกๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ตั้งแต่ 2458
ลึกมาก 458 เป็นต้นมา
ขึ้นมาใช่ครับผม
ขึ้นมาด้วยนะครับโอ้โหแต่ละองค์นี่แบบเรียกได้ว่าลึกมากหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินงี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับพี่โอ๊ต
ผมต้องบอกพี่เฟิร์สอย่างนี้ก่อน
ครับ
คือจังหวัดราชบุรีหรือว่าพระเครื่องลุ่มน้ำแม่กลองแล้วเนี่ย
ครับ
ผมกล้าพูดว่า เป็นตำนาน
ฮะ
เป็นตำนานเป็น เขาเรียกอะไร
ปฐมบท
original ของเหรียญ
อ่า อ่า
คณาจารย์
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรก
ครับ
สร้างที่จังหวัดราชบุรี
ครับ
ผมไม่ได้ยกยอพระในจังหวัดของผมเองแต่ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
โรงงานสร้างเหรียญหรือโรงงานปั๊มเหรียญในประเทศไทยเนี่ยอยู่กรุงเทพนะพี่เฟิร์ส
ถูกต้องนะเวลานั้น
อยู่กรุงเทพ
โรงงานแรกอยู่กรุงเทพ
ใช่ พระเกจิไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครเอง
เยอะ
หรือจังหวัด อื่นๆทั่วประเทศไทยเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ใช่ตอนนั้นถูกต้อง
ทำไมเขาถึงมาปั๊มเหรียญให้พระสงฆ์จังหวัดราชบุรีก่อน
แสดงว่าพระสงฆ์ราชบุรีเนี่ยต้องทำอะไรที่เกิดศรัทธา
ใช่ไหมพี่เฟิร์ส ถ้าเกิดว่าโรงงานปั๊มเหรียญอยู่จังหวัดราชบุรีปั๊มให้พระราชบุรีก่อนนี่ไม่แปลก
เริ่มใส เนี่ย ถูกต้อง
แต่เหตุไฉน
ทำไมไม่ปั๊มพระให้กรุงเทพก่อนหรือจังหวัดอื่นก่อน
จังหวัดอื่นๆก่อน เราไม่เจาะจงคือ ทำไมถึงปั๊มให้เหรียญพระสงฆ์ของจังหวัดราชบุรีก่อน
แล้วราชบุรีก่อนโอ้โหเรียกได้ว่า
นอกจากปั๊มเหรียญพระสงฆ์ในแรกให้
อืม
ผมยังกล้าพูดว่า วิวัฒนาการการสร้างเหรียญข้างเลื่อยเหรียญแรกเนี่ย
อือฮึ
ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรี
อืม
ตั้งแต่พ.ศ. 2462
ครับ เหรียญข้างเลื่อย
ใช่หรือไม่ว่า
ที่เป็นรอยตะไบ
จะเป็นเหรียญ พระสงฆ์ที่ปั๊มออกมาเป็นเนื้อเงินเหรียญแรก
อือฮึ
ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรี
โอ้โห
และสมุทรสงครามของเรา
ครับ
ในยุคเราเราจึงอยาก ทำนิทรรศการแบบเนี้ยเพื่อ
อือฮึ
ประกาศ ให้คนทั้งประเทศรู้ว่า
อืม
พระ ในภูมิภาคลุ่มน้ำแม่กลองเรา
เมือง อ่า
ก็มีความน่าสนใจมีความศักดิ์สิทธิ์
ฮะ ฮะ หลายท่านอาจจะสงสัยเอ้ยพี่โอ๊ตคนราชบุรีนิทรรศการนี้จัดในจังหวัดราชบุรีทำไมต้องหนีบสมุทรสงครามมาด้วยผมก็จะบอกอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับทราบรับรู้กันอย่างนี้นะฮะว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยหนึ่งเนี่ยเขตจังหวัด
ครับผม
ราชบุรีเนี่ยรวมถึงเขตจังหวัดสมุทรสงคราม
เป็นจังหวัดเดียวกันครับ
เป็นจังหวัดเดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วเพิ่งมาแตกออกเป็นจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย
ในภายหลัง
ในภายหลัง
ใช่ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มานะครับผมว่าเพราะว่ารอยต่อติดกันนิดเดียวเองขับรถปุ๊บเดียวก็ข้ามจังหวัดกันไปแล้ว
แม้กระทั่งคนเล่นพระ
อืม
ก็เป็นกลุ่มเดียวกัน
ใช่
เราก็เลยไม่แยกกัน
ครับ
ครับผม
นะฮะทีนี้ผมเห็นนิทรรศการ53เกจิคณาจารย์เนี่ยนะครับพี่โอ๊ตครับโอ้โหแล้วกว่าจะได้ข้อมูลมาตั้งแต่ปีพศ2460ขึ้นมาเนี่ย มันหาข้อมูลยากไหมครับ
จริงๆนะครับข้อมูลเหล่านี้ ไม่ได้ลางเลือน
อืม
ไม่ใช่ว่าจะค้นหาหรือขาดการบันทึก
อือฮึ
เพียงแต่ขาดการรวบรวม
อืม
วันนี้เราก็เลยเอาเข้ามารวบรวมซะ
โอ้แล้วคนรวบรวม
ให้มันชัดเจนครับผม
ครับคนรวบรวมใช้เวลานานไหม
ก็ ถ้าทำงานกันมาเฉพาะเตรียมงานก็ครึ่งปี
<laughs>
ครึ่งปีครับผมครึ่งปี
ครับใครเป็นคนคิดครับงานนี้เริ่มจากใครครับ
ผมจะท้าความไปถึงการก่อตั้งชมรมกันมา
นะ ครับชมรมนี่คือชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่ โดยมีหัวเรือใหญ่คือพี่สถิตราชบุรีใช่ผม
ครับ
พอเรารวมตัวกันได้เนี่ยเราก็
ครับ
มีการจัดตั้งการรวมกลุ่มกินเลี้ยงกันบ่อยๆสังสรรค์กันบ่อยๆ
อืม
เดือนละ2 ครั้ง
อืม
พอเรามีพี่มีน้องมาแชร์ความคิดเห็นกัน
อืม
ก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่าเราน่าจะทำกิจกรรมอะไรดีๆขึ้นมา
อืม
เพื่อ รวมคนเพื่อสร้างศรัทธาเพื่อรวมพี่รวมน้องแล้วก็เกิดประโยชน์กับพระเครื่องในภูมิภาคเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยถ้ากล่าวถึงพระราชบุรี
ครับ
หรือพระรุ่นแม่กลองเนี่ยคนจะบอกว่าเอ้ยพระเก่านะ
ครับ ครับ
แต่ทำไมราคาค่านิยมไม่รุนแรง
อืม
เราคนราชบุรีได้ฟังก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันไม่ได้วัดกันที่ค่านิยมอย่างเดียวพี่
ใช่
มันวัดกันที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ครับ
เราก็เลยคิดค้นโปรเจกต์งานนี้ขึ้นมา เราไม่ได้สนใจโฟกัสไปที่รายได้ของงาน
อืม อืม
ผมกล้าพูดนะ
อืม
เราไม่ได้โฟกัสไปที่รายได้ของงาน มันมี กุศโลบายแอบแฝงในนั้นเยอะ
อืม
ในการจัดทำการค้นคว้าประวัติของ พระราชบุรีและพระสมุทรสงครามกว่า53คณาจารย์เนี่ย
ครับ
เราแบ่งความรับผิดชอบให้แต่ละเขตละอำเภอแต่ละกลุ่มของเขาเนี่ยไปหาข้อมูลประวัติพระของ อำเภอเข้ามา
อ๋อ
เมื่อเขาไปหาข้อมูลพระในอำเภอเขาเขาจะไปพบสิ่งที่เขาไม่เคย รู้มาก่อน
รู้มาก่อน
ทั้งประวัติทั้งความเก่งทั้งนู่นนี่นั่น เขาจะเกิดความศรัทธาในพระบ้านเขาขึ้นมาทันที
อืม
แล้วเขาก็จะมี story คือคนน่ะเหมือนเมื่อรับรู้เนี่ยเหมือนมีของ
อืม
พอมีของปุ๊บก็อยากจะถ่ายทอด
อืม
ใช่ครับพอเขามี
อืม
story แล้วเนี่ยรู้ข้อมูลแล้วเนี่ย ไปเล่าให้ลูกค้าเขาฟังไปเผยแพร่ให้ในกลุ่มอำเภอเขาฟัง
อืม อืม
พอเกิดความศรัทธาคนก็จะหันมาสนใจ พระในเขตของอำเภอเขาขึ้นผมยกตัวอย่างนะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นพระในเขตของจังหวัดอำเภอดำเนินสะดวกเอง
อืม
ทุกวันนี้มีการขึ้นไหวการขยับขึ้น กว่าเท่าตัว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเขตบ้านโป่งโพธารามจอมบึงหรืออำเภอเมือง
อืม อืม
จะสังเกตได้ว่าราคาพระมีการตื่นตัวมากขึ้น
ถูกต้อง
ความสนใจในการสะสมมากขึ้น
ถูกต้องอย่างยกตัวอย่างง่ายๆในเขตอำเภอโพธาราม หลวงปู่สง่า
นั่
ชัดเจน
นขนาดพระที่ปีหนึ่งกว่าขึ้นมานะพี่เฟิร์ส
ถูกต้อง
ยังไม่กล่าวอ้างถึงเหรียญหลวงปู่อินวัดโบสถ์เหรียญหลวงพ่อกล่อมวัดขนอน
ลึกไปกว่านั้นใช่ ใช่
ในสองสี่ลึกๆคนเวลา
ใช่
เขาได้รับข้อมูลไปเนี่ยเขา
อืม
ก็จะหันกลับไปสนใจเขาจะเปรียบกันว่าเอ้าในเมื่อพระใหม่ๆ
อืม
ราคาขนาดนี้ แต่พระเก่าๆ
ราคา
ราคาใกล้เคียงกัน
<laughs>
เราซื้อแบบเก่าๆดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ครับผม
เออ เออทันเกจิเก่า
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือของวัตถุประสงค์ของงานนี้คือ นอกจากเรา ไม่เหมือนกับเป็นการสร้างบุคลากร
อืม
คือการที่เราแบ่งให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยแต่ละกลุ่มอำเภอรับผิดชอบพาเด็กๆไปหาข้อมูลเนี่ยมันทำให้เด็กๆเหล่านี้มีความรู้
อืม อืม
มันเป็นการ สร้างบุคลากร
อืม
ขึ้นโดยไม่รู้ตัว
อืม
ให้มีคนรู้ชัดรู้จริง
อืม
ใครเถียงไม่ได้เกิดขึ้นมา
อืมอืม
แล้วก็ ในด้านผู้บริหารเราเองที่สถิตราชบุรี
อืม ฮะ
ก็มีเจตนา สืบสานเจตนารมณ์ของสมาคมพระผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
อืม
คือเราต้องการอนุรักษ์และเผยแพร่
อืม
พระเกจิคณาจารย์เก่าๆของเราไว้ไม่ให้ถูกหลงลืม
อืม
เมื่อ คิดทุกสิ่งทุกอย่างดีๆขึ้นมาได้แล้ว
ครับ
เราก็
ลงมือทำ
ลงมือทำ
ใช้เวลาพอสมควรทีนี้เรื่องการ ค่าใช้จ่ายในการจัดงานทั้งหมดแน่นอนมันต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับและค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นใครเป็นคนรับผิดชอบหรือว่าใช้เงินของชมรมหรือว่ายังไง
เงินของชมรม สมผมบอกเลยคือ เมื่อเราตั้งใจทำอะไรดีๆเนี่ย
อ่า
เราไม่คิดถึงผลกำไรเนี่ย
อืม
เราจะทำแล้วเราก็ไม่คำนึงถึงรายจ่ายเหมือนกัน
อืมโอ้โห เยอะไหมครับ
ก็อย่าไปพูดดีกว่าพี่อย่าไปพูดดีกว่าถ้าคำนวณถ้านอกจากถ้าเราคิดเป็น
<laughs> ครับ นะฮะ
มูลค่า ทางเม็ดเงินแล้ว
อืม
เราอย่าลืมถึงมูลค่าทรัพย์สินทางปัญญา
ถูกต้อง
มันประเมินค่าไม่ได้สำหรับความรู้สึกผมนะ
ใช่ ถูกต้อง
ประเมินค่าไม่ได้สำหรับ
แล้วมันเก็บไว้ให้ลูกชั่วลูกชั่วหลานได้ดูกันเลยนะครับ
ใช่สำหรับน้ำพักน้ำแรงของพี่น้องทุกคนในชมรมเราครับผม
ใช่ ครับทีนี้มาพูดถึงมีรูปเหรียญด้วยมีประวัติด้านขวาเอ้ยด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมครับด้านซ้ายจะเป็นประวัติด้านขวาจะเป็นรูปเหรียญทีนี้ผมอยากรู้เหรียญทุกเหรียญเนี่ยโอ้โหแน่นอนคนเกิดไม่ทันคนยุคเราพี่โอ๊ตหรือใครก็แล้วแต่ เกิดไม่ทันแน่นอนนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเหรียญที่นำมาเสนอนำมาโชว์เนี่ย แท้หรือไม่แท้ใครเป็นคนกลั่นกรองครับพี่โอ๊ตครับ
ไม่ใช่เราเกิดไม่ทันเราจะศึกษาไม่ได้พี่เฟิร์ส
อืม
ในจังหวัดของเราเนี่ยมีผู้รู้ผู้ชำนาญการ
จริง ครับ ครับ
อย่างจริงจังเยอะ
ครับ ครับแต่ละสายอ่า
เพียงแต่เราไม่ได้แสดงตัวออกไปว่ามีชื่อเสียงในวงการ
อ่าอ่าอ่า
ข้างนอกก็จริงแต่ความรู้ความสามารถของพี่น้องเราทุกคนในชมรมในแต่ละอำเภอผมถือว่า
อ่า อืม
มีผู้รู้จริง
อืม
แล้วลูกพี่ใหญ่ของเราเอง
อืม
พี่สถิตราชบุรี
อือหือ
ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
คุณภาพของท่านก็รู้จริงแม้กระทั่งตัวผมเอง
ครับ ครับ
ผมก็สร้างความชัดเจนได้เราศึกษากันมาพระบ้านเรา
ครับ ครับ
พระจังหวัดอื่นเราอาจจะไม่รู้
ครับ
แต่เราเชื่อว่าพระในเขตการดูแลของเราในสายสิญจน์ของพวกเราเนี่ย
อืม
พวกเรารู้ชัดรู้จริง
อืม
แบบที่เรียกว่าให้ความชัดเจนกับพี่น้องทั่วประเทศได้
อืมโอ้ยอย่างนี้ก็หมายความว่าตอนเนี้ย เหรียญแต่ละเหรียญอย่างเหรียญปี2494
ทุกภาพที่เอามาลงนะครับเราผ่านการกลั่นกรองแล้ว
อ่า อ่า
ทั้งจากคนหามาทั้งจากตัวผมทั้งจากตัวพี่สถิตเอง
ครับ ครับ
เรากลั่นกรองแล้ว
นะ
เราทำออกมาต้องชัดเจน
อ่า
ทั้งประวัติ ทุกตัวอักษรทุกคำพูดพศเกิดพศตายใครเคยบิดเบือนพระจังหวัดเราให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราเอามาชำระและทำให้ถูกต้องเสียในงานนี้
อืมอืม อืม ในงานนี้เลยเป็นมาตรฐานแล้วยึดในงานนี้เป็นหลัก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใหญ่ในความสำคัญนะครับโอ้คุณผู้ชมฮะยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชมครับนะครับหลังจากงานเสร็จแล้วนะครับผมป๋านำของมาโชว์แล้วยังมีงานกินเลี้ยง
อันนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะพี่เฟิร์ส
อ่า
คืองานนี้ไม่ใช่งานประกวด
อ่าใช่
วงการพระเครื่องเนี่ย กิจกรรมพระเครื่องเนี่ยส่วนมากจะมีแต่งานประกวด
ถูกต้อง
หรือเป็นงานเซอร์การันตีพระ
ใช่ออกใบ
แต่งานเนี้ยเป็นงานอะไรก็ไม่รู้เป็นงานแปลกๆเป็นงานแปลกๆเป็นงานแปลกๆงานอะไรก็ไม่รู้
<laughs> งานฉลอง อ่า
ขุดคุยเอาข้อมูลความรู้มาสร้างความชัดเจน
ใช่
ใช่ไหมครับคนก็อาจจะงงว่าคืองานอะไรแต่เราบอกเลยว่างานนี้
ครับ ฮะ
เราทำเพื่อแสดงให้รู้ว่า เรารัก
ครับ
เราเล่นพระด้วยศรัทธา
ครับ
เราเล่นพระด้วยความรัก
ครับ
ต้องการสร้างความชัดเจนให้กับวงการพระเครื่อง
ครับ ครับ
ซึ่ง มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความเก่าแก่มีพุทธศิลป์ที่งดงามมีความคลาสสิกในตัว
ครับ ครับ
เราก็เลยจัดทำงานนี้ขึ้นมา
ฮะ
แล้วก็ผมอยากจะ โฟกัสถึงความตื้นตันใจ
ฮะ
ที่ นายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย
ครับ
ทัพป่าพยัคฆ์คำพันธ์
ครับ
ได้นำของสะสมมูลค่าที่ประเมินค่าไม่ได้
ใช่
มาแสดงให้พี่น้อง วงการพระเครื่องที่นี่ได้รับดูรับชมนั้นเราถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่ ถูกต้องขนาดที่บนพันทิพย์งามวงวานเองที่ป๋ายังอยู่ที่นั่นนะฮะยังไม่มีการโชว์อย่างนี้เลย
ครับผม
<laughs> แกเก็บเข้าเซฟหมดเลยงานไหนแกก็ไม่เอาออกมาโชว์
ก็ถือว่าตื้นตันในความเมตตาของป๋ามากครับผมครับ
สุดยอด ครับ ฮะทีนี้พอจบงานกินเลี้ยงเราก็มีบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่ในเขตจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมจอยกัน
พี่เฟิร์สอยู่ในงานใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆอ่ะที่เราจัดกินเลี้ยงเนี่ยเพราะช่วงเย็นเราจะทำการถวายพระพร
ใช่ถูกต้องครับ
เรารวมพี่เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนในจังหวัดที่เล่นพระมาแสดง
เชิญพระเกียรติ ใช่ครับ ฮะ
ว่าพวกเราชาววงการพระเครื่องก็สามารถแสดงออกถึงความจงรักภักดีได้
ใช่
ก็มาร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพร
ครับโอ้เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ตื้นตันใจและเป็นที่น่าปริติยินดีอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะครับพี่โอ๊ตครับพี่โอ๊ตท้ายนี้อยากให้พี่โอ๊ตฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่คนที่เป็นรุ่นน้องรุ่นหลังรุ่นลูก
อย่างนี้ก่อน
มาเข้ามาในวงการ
ผมจะเล่าให้ฟังนี้
ครับ
คือ จัดในเทศกาลครั้งนี้
ฮะ
งานประกวดก็ไม่ใช่
อืม
เราจะประชาสัมพันธ์ออกไปยังไง
อืม
เราจะมีคนมาร่วมกับงานกับเราไหม
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไหมเรา
เออ
ก็มีความกังวลทุกอย่างก่อนงานจะเริ่ม
จริง
แต่เมื่องานเริ่มปุ๊บ
ครับ
พี่น้องเราทุกคนอดหลับอดนอนกัน ครึ่งเดือน
ถูก
ในการทำบอร์ดทำนิทรรศการหารูปภาพพระสวยๆมา
ครับ
ก่อนงานจะเริ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ยังอยู่ดูงาน
ครับ
จัดเสร็จไปแล้วก็ต้องนั่งเฝ้ากลัวจะเกิดความเสียหายพรุ่งนี้จะแก้ไขไม่ทัน
ถูกต้องถูกต้อง
จน ระฆังดังเป้ง
เบ้ง
ตี 4เป็นต้นไป
งานเริ่ม
เราก็ลุ้นว่าจะมีคนมาให้ความสนใจงานเราไหม
ครับ
โต๊ะที่เราตั้งไว้รับ พี่น้องแผงจยุทธของเรา
ครับ
1,000 ตัว
ฮะ
ผมถือเรียกได้ว่า เต็มเกือบสมบูรณ์
โอ้โห พันตัว
ช่วงเช้า ที่จอดรถเราที่คิดว่าเยอะมากมายมหาศาล
ครับ
เต็มอย่างสมบูรณ์
แน่นเลย
ก็เราก็มีกำลังใจละเกิดความปลื้มปิติแล้วว่าพี่น้องให้ความสนใจงานเรา
ครับ ฮะ
พอป๋ามาถึง ไม่ใช่ว่าป๋าเอาพระมาแค่10 องค์20 องค์
ถูก
30 กล่อง
ถูก
แต่ละกล่องไม่ต่ำกว่า10 องค์
ถูก
เป็นความอลังการมาก
ใช่
ผู้คนในงานลุกขึ้นไปชม
จากจอทีวีมอนิเตอร์
ทั้งจากจอทีวีและจากตู้
และก็จากตู้ด้วย
ใช่จนแบบเข้ากันไม่ถึง
ฮะ
สร้างความปลื้มปิติให้เราให้พวกพี่น้องเราอีก
ฮะ ฮะ
งานภาคกลางวันผ่านไป
ครับ
พอมาถึงภาคชั่วค่ำ
ครับ
เรามีการประมูลพระ
ครับ
เพื่อหารายได้เข้าชมรมเพราะอย่างงานเราเนี่ยจ่ายทุกอย่างหมดละ
ครับ ถูกต้อง
สปอนเซอร์ไม่ได้เก็บไม่มีรายได้ แผงจรก็ไม่ได้หวัง
<laughs> แต่พวกกันน่ะพี่สถิตพี่โอ๊ตไปช่วยงานเขาไว้เยอะพวกกันเขาก็มาเอ้าช่วยกันช่วยกันพี่อ้วนลอยฟ้าสถานะเลขาพี่สถิตเรียกพี่อ้วนก็บริจาค20,000เข้าชมรมเข้าชมรม
ใช่ครับ ใช่คราวนี้ปุ๊บ
<coughs>
พอถึงช่วงเย็นมีการประมูลพระ เราก็ยังคิดว่าจะมีใครมาประมูล
ครับ
แต่ผลมาเป็นไงพี่เฟิร์ส
ฮะ
งานเล็ก
ใช่พระก็พระไม่ใช่บ้านเขานะ
ๆพระก็พระพื้นที่ไม่ใช่พระสากลด้วย ยอดการประมูล 480,000
<laughs> สรุปแล้วใช่ไหมครับ
480,000
ผมว่าเกินคิดดีๆพี่โอ๊ตผมว่า500,000กว่าเปล่า
ผมว่าเดี๋ยวต้องถามเลขานะเดี๋ยวหาว่า
<laughs> เช็คเช็ค เช็คเช็ค <laughs> ฮะ
<laughs> นะครับผม จบงานนี้ไป เมื่อ ช่วงเช้าก็มีคนมาถามว่าเฮ้ยทำประวัติออกมาขนาดเนี้ย
ครับ ครับ
จะมีการทำหนังสือหรือเปล่า ทำไมไม่รวมทำหนังสือไปเลยทำไมไม่รวมหนังสือไปเลย
นี่คำถาม ครับ ทำไหม
เราตอบด้วยใจของเราอย่างนี้นะ
ว่า
การทำหนังสือพระเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์
ครับ
ถ้าเราทำหนังสือพระเพื่อใช้แจกเป็นรางวัลงานประกวด
ครับ
คุณก็จะถูกระยะเวลา จำกัดเวลาการหาข้อมูลของคุณ หรือถ้าคุณตั้งใจทำเพื่อเอากำไร
อืม
คุณก็จะมีการประชาสัมพันธ์อย่างเลิศหรูว่าหนังสือเล่มนี้จะดีอย่างนั้นจะดีอย่างนี้
ถูกต้อง
แต่เมื่อหนังสือตีพิมพ์ออกมาแล้ว
ผิดหวัง
ข้อมูลมันไม่ได้อย่างนั้นผิดหวัง ก็เป็นผลเสีย
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นถามว่าผมทำไหมผมเริ่มโปรเจกต์การทำหนังสือจังหวัดพระเครื่องราชบุรีเนี่ยมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วละ
อ่า
แต่ผมต้องการให้ชัดเจนที่สุด
อ๋อ
เพราะผมทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อ
อ่า
ใช้อย่างนั้นหรือทำเพื่ออย่างนี้ผมทำเพื่อ
อ่า
เผยแพร่
อืม
สร้างความชัดเจนให้กับพระบ้านผม
อืม
ผมอยากให้เป็นหนังสือเล่มที่
เป็นมาตรฐาน
เอาไปแล้วใช้ทำมาหากินได้
ใช่คนเชียงใหม่อยากได้พระเครื่องเมืองราชลีไม่รู้จะทำยังไงก็หยิบหนังสือเนี่ย
คือ ใช่ หรือได้มาแล้วมีประโยชน์ยังไง
มาเป็นมาการศึกษา
อยากให้เป็นหนังสือเล่มที่เปิดแล้วเปิดอีกจนเปื่อยจนขาดจะมีหนังสือพระสักกี่เล่มในประเทศไทย
ครับ
ที่นำมาเปิดใช้ทำมาหากินจนขาดจนเปื่อย
ใช่
ผมก็เลยอยากให้หนังสือเล่มนี้ของผม
ฮะ
เป็นอย่างนั้น
ครับ อยากให้คุณผู้ชมได้รับทราบไว้ที่เราบันทึกเทปกันอยู่ตรงนี้เนี่ยด้านหลังของเราเนี่ยนะครับของพี่โอ๊ตกับผมเนี่ยนะคุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นตลาด
ตลาดนัด พระเครื่องภาคตะวันตก
ครับ ใหญ่มากนะ
ทุกอย่างที่เราทำนะเราบอกเลย
ครับ
เราไม่ได้หวังถึงรายได้นะเราหวังแค่ทำยังไงจะให้มีศูนย์รวมให้พี่น้องวงการพระเครื่องภาคตะวันตกของเราเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันรวมตัวกัน
ฮะ ได้มารวมตัว แบบพี่น้อง
สร้างความชัดเจนของพระเครื่องในแนวคิดเดียวกันและก้าวไปด้วยกันเราก็เลยจัดทำตลาดนัดพระเครื่องที่นี่ขึ้น
ใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เริ่มตู้เตอร์เริ่มเข้ามาแล้วนะฮะทีนี้เปิดวันไหนครับตลาดพระเครื่องที่นี่
ครับผม ครับ วันพุธที่9นี้เป็นต้นไปพุธที่9ธันวาคม 2558นี้เป็นต้นไป
แล้ว เป็นต้นไปพุธที่9ธันวาคมนะคุณผู้ชมครับพุธที่9ใครว่างเนี่ยได้ดูเทปนี้เนี่ยก็ผมขออนุญาตเชิญชวนมานะครับผมเริ่มจับจองแผงพระกันได้แล้ว
ครับ ครับ ตอนนี้48ตู้เนี่ยเต็มหมดแล้วครับมีเจ้าของหมดแล้ว
อ๋อ
ครับก็เหลือห้องพื้นที่ห้องด้านหลัง
เหรอครับ ห้องด้านหลัง
ครับ
โอ้คุณผู้ชมฮะ48ตู้เต็มหมดแล้ว พี่โอ๊ตแล้วตู้ผมอยู่ตรงไหนไม่รู้
นะ
<laughs> นี่แจ็ค
เดี๋ยว เอางี้ถ้าพี่ไม่มีที่อยู่เดี๋ยวพี่อยู่ตู้ผมโอเคโอเคครับผม
<laughs> คุณผู้ชมฮะแล้วไม่แพงเลยพี่โอ๊ตเก็บเขาเดือนเท่าไหร่
2,000
โอ้โหคุณผู้ชมฮะโอ้โคตรคุ้มเลยพูดตรงๆเลย
ครับ
เดือนหนึ่ง 2,000 นะฮะ
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับสนใจติดต่อได้เบอร์ของพี่สถิตกับเบอร์พี่โอ๊ต
ใช่ครับ
นะครับว่าห้องข้างหลังเนี่ยเท่าไหร่ยังไงจะเสร็จเมื่อไหร่
ครับ ครับ ครับ
แล้วตั้งแต่วันที่9เนี่ยก็คงจะมีคนเนี่ยมาเริ่มมาจับมาตู้จับจองตู้แล้วแต่ว่าเริ่มเอาพระมาวางกันบ้างแล้ว
จริงๆเราเล่นกันมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ แค่เราจะเปิด
<laughs>
วันพุธคือ
เป็นทางการ
เป็นนัดจะมีนัดทุกวันพุธ
อ๋อ
แต่วันธรรมดาเราก็เล่นกันทุกวันเราก็อยู่กันทุกวัน
ครับ
ตั้งแต่เริ่มทำตลาดมานี่ก็
ครับ
โหมูลค่าการซื้อขายนะ
เท่าไหร่นะครับ
ไม่ต่ำกว่า500,000แล้วครับนี่คือเรื่องจริง
โอ้โหนี่ซื้อกันจับซื้อ
ใช่ครับผม
จับชนกันเนี่ยที่ตลาดเนี้ยเป็นหลายแสนแล้วโอ้โหคุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ที่ในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับหรืออยู่ในละแวกของตลาดกอบกุลนี้นะครับผมอยากสนใจนะครับผมอยากจะมาสอบถามมาติดต่อเรื่องการ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาวันพุธนัดพระวางแผงเช่าโต๊ะแผงจรยุทธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ตู้อะไรต่างๆนะครับเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมนะครับ
พี่เฟิร์สดูสถานที่จอดรถ
ครับ โอ้
พี่นั่งนี่กี่โมงแล้วอันนี้จะ5
สุดยอด
โมงเย็นละตั้งแต่เช้าร้อนไหม
ครับ ไม่ร้อนเลยฮะเย็นสบายยังไม่อยากกลับเลยครับเนี่ย
ติดถนนใหญ่
ติดถนนใหญ่ด้วย
หาง่ายไม่ต้องเข้าซอกซอยอะไรเลย
ถูกต้องครับตลาดกอบกุลใครก็รู้จัก
ครับผม ตรงข้ามโรงแรมโกลเด้น
ถูกต้อง
ตรงข้ามร้านปอปลาเผา
ถูกต้องฮะโอ้โหแล้วก็ตรงข้ามปั๊มปตท.ด้วย
ครับผม ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับท้ายนี้ครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวเทปหน้านะครับเราจะไปพูดคุยถึงประธานเขต5กันแล้วกับป๋าสถิต
ประธานกรรมการบริหารของชมรมพระเครื่องพระบูชาไทย
ประธาน ครับ
ครับภาคกลางเขต5 พี่สถิต
ภาคกลางเขตนะพี่สถิตราชบุรี
มหัฒนไพศาลครับผม
ครับ ราชบุรีนะครับผมครับนะครับเทปนี้เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ